และนี่คือรายการ The Toilet Show โชว์ช่วงนี้นะฮะ เรียกว่าช่วงขี้ขี้คุย และแขกรับเชิญในวันนี้ของเรานะครับ เรียกว่าเป็นราชินีแข่งค่ายประกวดร้องเพลง เรียกว่าอันดับ top top ต้นๆของเมืองไทย แน่นอนนะฮะ ค่าย เอ เอฟ ครับ เป็นคู่แข่งกับค่ายปักธงชัย เธอเป็นซุปตาของค่ายนี้ครับซานิแห่ง เอ เอฟ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โห เป็นไงฮะ
ค่ะ
สวยมากมายเลย
ดีมากเลยค่ะเมื่อกี้ค่ายอะไรนะคะ
เป็นค่ายปักธงชัยฮะ
เออค่ายบอกลุงชัยนะคะ
นะฮะอันนี้มาจาก
ค่ะ
เอ เอฟ ของเรานะฮะ นี่น้องมองไม่ต้องเพ่งขนาดนั้นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นรอยเย็บเย็บ
ตกใจ
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
<laughs> รอยรอยเย็บหรือรอยยิ้ม
รอยยิ้มเอ
เออเอารอยยิ้มนะครับที่เย็บแล้ว
อค่ะ เออแฮ
แน่นะฮะ คนนี้นะฮะ เรียกว่าตอนนี้มาถึงระดับสุดๆเลย จากที่ตัวเองเนี่ยเป็นเด็กกระโปโลตามเวทีเพลงในในในร้านใน
ค่ะ ในผับในผับอ่าโอ้ในคาเฟ่นี่รุ่นพี่แล้วนะ
คาเฟ่ในผับเหรอ อ๋อในผับ เฮ้ย เออว่ะพี่เที่ยวคาเฟ่ ใช่ฮะ ไม่เคยเที่ยวผับมาก่อนเลย
<laughs> รุ่น ยุคยุคหนูนี่คาเฟ่ไปไปแล้วเป็นยุคเป็นยุคผับ
อ๋อไปแล้วเหรอ เหรอฮะเออเอ้ยเดี๋ยวก่อนซานิชื่อจริงชื่อ
อ่าค่ะ นิพาพรค่ะ
นิพาพรนามสกุล
อืม ทิติธนนามสกุลด้วยเหรอคะ
นามสกุล
<laughs> ลอลิงดีมากลิ้นดีมากเลยทิติธนการค่ะ
แล้วทำไมซานิอ่ะ
คือที่จริงชื่อเล่นเนี่ยพ่อกับแม่ตั้งให้เลยนี้โตขึ้นมาก็ดัดอยากจะแบบมีชื่อดีๆกับเขาชื่อที่ดูอินเตอร์คนจำได้คือมันเกิดจากก่อนหน้านี้หนูทำงานสัพเพเหระเยอะมากเล่นผับก็เล่นเป็นพิธีกรของเคเบิลทีวีรายการหนึ่งก็ทำ
ชื่อนิ อ๋อ อ่าฮะ
คราวนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมี วี เจ แบบว่าถ้าเกิดคนเป็น วี เจ ชื่อเนี่ยมันต้องแปลกหนูขอกล่าวชื่อนิดนึง วี เจ ตะแง้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะจำได้จนทุกวันนี้ตะแง้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ๋อแตงแง้วแตงแง้วเออยังอยู่แล้วแล้วนี้
มันก็ธรรมดาไง
แตงหงิด ดีเจแตงนี้แตงงี้อย่างเงี้ยเหรอก็ไม่ใช่
แต่งี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็เลยคุยกับทีมงานว่าทำยังไงดีให้ชื่อเราเนี่ยเป็นชื่อที่จำได้คนมาดูรายการเราก็ต้องแบบเอ้ยคนนี้ชื่อแปลก
เออฮะ นี่นี้มันธรรมดาไปนะเออ
มันธรรมดาไปมันต้องมีสองพยางค์ทีมงานก็เลยไปนั่งคิดกันว่าเออเอาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดยังไม่ออกหนูก็มาถ่ายรายการปกติ
เออฮะ เออ
พอถ่ายรายการเสร็จปั๊บ ก็มีทีมงานคนก็ทีม
มันต้องมี มันต้องมีชื่อใหม่วะ
ใช่ทีมงานคนนึงก็วิ่งเข้ามาบอกได้ชื่อแล้วได้ชื่อแล้ว
เออ
ชื่อซานิเหมาะมากหน้าญี่ปุ่น
ซานิ เออแต่ชื่อมันก็แปลก
คือมันดูแบบ ชื่อชื่อมันแปลกคือเออทุกคนก็ฟังเออว่ะ
เออฮะ แล้วทำไมต้องซาทำไมต้องซาเออ
นี่ไงหนูจะเล่าให้ฟังหนูใช้ชื่อนี้มาสามเดือนขึ้นถูกขึ้น วี เจ ซานิ วี เจ ซานิทุกไปงานทุกคนจำได้หนูก็เลยกลับมาทำเออว่ะชื่อเนี่ยมันทำให้เราดังจริงว่ะเอาจริงพี่เอาชื่อมาจากไหน
เออ อ๋อ เออ
ส้วมส้วม
ฮะ
นั่งอยู่แล้วก็มองเข้าไปเจอคำว่าซานิทารี
เออ อ๋อ
ซานิเออว่ะ
ซานิมาจากส้วมเหรอเอ้ยอย่างนี้รายการ
ส้วม
The Toilet เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อ The ซานิ
อ่ เปลี่ยนพิธีกรด้วย
เออเออ ว้าเอ้ยอะไรวะเฮ้ย
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยวตกงานครับ
ก็เลยกลายเป็นชื่อนี้ค่ะ
อ๋อก็เลยเป็นชื่อนี้นะ
ใช่คนรู้จักแล้วก็เลยโอเคตลกตลกไม่ไม่เปลี่ยน
แล้วแล้วฉายาอื่นมีอีกไหม
ที่จริงก็จะมีแบบสี่คิ้วคือหนูเป็นคน
เป็นคนโคราชเหรอ
ไม่ค่ะหนูเป็นคนยิ้มคิ้วกับตามันมันเหมือนคนมีสี่คิ้วเป็นไง
เออว่าหนึ่งสองสามสี่เออใช่ไม่คิดว่าเหมือนแปะยิ้มมั้งเหรอ
มันจะไม่โค้ง
<laughs> แต่ก็ยังสวยอยู่ดีนะฮะแต่คนนี้ฮะที่เขามีคำจำกัดความสำหรับชีวิตเขาสวยแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองทำไมอ่ะแต่ก่อนไม่สวยเหรอ
อ่า อืม เคยเห็นหนูแต่ก่อนไหมคะ
เออไม่ไม่เคย
หนูรู้สึกพัฒนาการตัวเองก็คือหนูจากเด็กชายเป็นเด็กหญิงแต่ก่อนอ้วนผมผมสั้นมากเกรียนหนึ่งข้างหน้าบานแบบคือคนละหน้าเลย
แล้วหน้า อ๋อเหรอ
หนูอ้วนไง หกสิบโล
จริงเหรอแล้วมันมาเป็นสภาพอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เงินค่ะ
เงินเนี่ยนะ
เงินเนี่ยแหละที่มันเป็นตัวทำให้เราเปลี่ยนให้อยู่ในแนวทางที่ดูแลตัวเองดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นยังไงชีวิต
อ่ะงาน
ซานิบอกว่า
หนู
แต่ก่อนเขาเป็นแบบนี้
หนูอ้วนคือพอมันอ้วนเนี่ยงานที่เข้ามาก็จะมีแต่งานร้องเพลงเราเราเห็นตัวเองอะ
อืม เออ
ในทีวีในอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
เออ
ทำไมมันมันไม่โอเคเลยนะ
เหรอ
คือหนูรู้สึกด้วยตัวเองอะว่าแบบเราเราก็มีแต่งาน
ดังแต่เยิน
เละเหลวแหลกอะ
เออ
เพะอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยเออใช่หนูก็เลยแบบว่าเริ่มดูแลตัวเอง
แหละ เออเออ หลังจากดูแลแล้วที่บอกว่าชีวิตดีขึ้นมีอะไรอ้าวก็ได้เป็นแชมป์ เอ เอฟ มาแล้วแน่นอนก็มีงานมากขึ้นเป็นปกตินี่ฮะ
อืม มีหนังสือติดต่อมารวดเดียวห้าเล่ม
อ๋อพอพอพอเราสวยขึ้นใช่ไหมพอเราไปทำสวยปุ๊บขึ้นปกเลย
ใช่ หนูไม่ยอมขึ้นเลยสักเล่ม
อ้าว
เพราะว่าเขาจะเอาหนูถ่ายชุดว่ายน้ำ
อุ้ยตายทำไมไม่บอกเขาให้มาติดต่อตั้งแต่สมัยเป็นอ้วน แล้วขึ้นชุดว่ายน้ำอย่างนั้น
ก็เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เอาหนู
เขาไม่เอา
มันหลามมากอ้วนมากเคยเคยเห็นไหม
แต่ก่อนน้ำหนักเท่าไหร่แต่ก่อนน้ำหนัก
หกสิบ
แล้วตอนเนี้ย
สี่สิบเก้าห้าสิบสิบโล
หาย หายเป็นสิบโลเลยเหรอทำไมอ่ะไม่ไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินหรือทำไม เฮ้ยมันอดอยากขนาดนั้นเลยเหรอสิบโล
ไม่หรอก สิบโลค่ะเขาเรียกว่า
สิบโลลงมางานเข้า
ลงมา งานเข้า
งานเข้าเลย
หนังสือมา
มันซื้อมาถ่ายภาพเป็นนางแบบ
ช่างภาพญี่ปุ่น ติดต่อ
ติดต่อเราด้วยจากญี่ปุ่นเลยโอ้โหถึงขนาดได้เป็นนางเอก เอ วี นี่ถือว่าสุดยอดนะ
นั่นแหละนั่นแหละเป็นสิ่งที่หนูไม่รับเลยหนูกลัวเล่นไม่ดี
<laughs> เอ้ยตายอ๋อแล้วพองานเข้าทีกร
ค่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะงานที่เราไม่เคยได้อย่างเช่นงานผิวงานครีม
โฆษณาโอ้โหตายมันไม่เหมือนกับที่เล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยทำให้งานเนี่ยเกิดขึ้นเต็มไปหมด
โฆษณา ใช่งานเกิดขึ้นเต็มไปหมดอย่างที่สองคือคนที่คุยกับเราเนี่ยสมัยก่อนจากที่หนูเป็นเด็กเหมือนทอมหัวโปกอย่างนั้นอะผู้ชายจะคุยกับเราไม่ดี
อืม คุยยังไง
เฮ้ย
เออ
ไงวะหรือจะเอาของให้เนี่ยเราก็มักจะไม่ได้เป็นคนแรก
เออ
หรือแบบเวลาการ take care ของเขาเงี้ย
เออ
เราก็มักจะอยู่ที่โหลไอไอเนี่ยมันดูแลตัวเองได้คือมันจะเป็นอย่างนั้น
เหรอ
character เราเป็นแบบนั้น
อ๋อ
แต่พอเราแบบดูดีขึ้นเขาเหมือนจะมาประเคนให้เอาสิ
เหมือนใช้มือคุยแต่ก่อนเหมือนใช้เท้าคุย
ได้หมด ใช่ ใช่ใช่
สังเกตไหมพวกเพื่อนเพื่อนนะซีซีหน่อยเห็นแบบว่าเอ๊ะแบบเอ้ยไงวะเฮ้ย
เออดูห้าวๆอะไรอย่างเงี้ย
มึงกินนะโยนของอะไรแต่พอเห็นอย่างเงี้ยไม่กล้าแล้วเด็ก
เออใช่ ไม่กล้าแล้วก็เริ่มคุยดีด้วยดูแลเราเหมือนเราบอบบางซึ่งความจริงแล้วเราก็คนเดิมแต่เราได้รับการ
อ๋อ
take care ที่มันเปลี่ยนไปได้รับการดูแลที่มันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อ นี่ที่อยากเปลี่ยนตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพราะความรักด้วยเหรอ
ถ้าพูดถึงในแง่ของแฟนหรือในแง่ของความรักแบบปกติอะถ้าคนมีความรักก็อยากสวยอยู่แล้วเรื่องปกติแต่เป็นเพราะหนูรักตัวเองมากกว่า
อืม เออ เออ ไม่ใช่เกี่ยวเพราะว่าเราอยากจะมีผู้ชายเป็นของตัวเองไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ ไม่หนูหนูเคยมีผู้ชายเป็นของตัวเองเหมือนกันบางทีก็มีผู้หญิงเป็นของตัวเองก็แล้วแต่
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ชอบพูดข้างๆคูๆคนก็นึกว่าตัวเองเป็นทอมพี่เปิ้ลยังเคยนึกว่าตัวเองเป็นทอมอยู่พักนึงเลย
หนูเป็นมาหมดแล้ว
อ้าวแต่เป็นทอมด้วยเหรอ อ้าวจริงเหรอโอ้โหเป็นทอมเหนื่อยไหม
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยด้านไหน
เหนื่อยคือต้องมารักษาภาพ image ของตัวเองต้องอธิบายให้พ่อแม่ฟังต้องอะไร
ไม่ไม่หนูหนูไม่ต้องอธิบายเลย
เหรอ
คือหนูอะเรียนโรงเรียนหญิงล้วนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่สวยเนี่ยก็เปลี่ยนทางง่ายมาก
ไอเรานี่ก็เป็นผู้ชายมาตลอด
ลองดูไหมคะ
ว่าจะลองบ้าง จะเปลี่ยนเป็นเพศหญิงบ้าง
ลูกพี่น่ารักมากนะคะ
อยากได้ไหมนะครับ
อยากได้ค่ะ
ต้องไปทำเองครับผม อย่าฮะพี่ทำมาพี่เหนื่อยพี่ครับ เอ
<laughs> เออ
อเออแล้วอันนี้คือหลังจากที่เราสร้างตัวเองมาจนประสบความสำเร็จแล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วทีเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้แล้วว่าไอ้ตังที่ว่าเอาไปทำยังไงเอาไปทำอะไรทำไมมันถึงสวย
ค่ะ ถามถามว่าทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ
เออเออ
คนเอารูปมาเปรียบเทียบ ว่าเออเราต้องทำอะไรถามว่าไปทุบหน้ามาบอกว่าหนูไปแบบเย็บคางเปิดคางอุ้ยทุบแบบไปทำที่ไหนมาคะแหลมจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม น่ากลัวไปเปล่าเออ เหรอ
นู่นนี่หนูบอกว่าเปล่าหรอกคือความจริงแล้วอ่ะหนึ่งส่วนส่วนแรกเลยที่มันประกอบก็คือหนูผอมลงมาสิบโลคุณจะไม่ให้หน้าหนูเล็กลงมาได้ยังไงยังไงก็ต้องเล็กลงโดยอัตโนมัติ
เออ โห ทำไมทำไมมันถึงลดลงขนาดนั้น
หนูไม่สบายก่อนป่วยก่อนใช่ป่วยก่อนคือหนูเป็นกรดไหลย้อนการเป็นศิลปินการทำงานในวงการเนี้ยมันยากตรงที่ว่าเวลาเรากินข้าวมันไม่ค่อยตรงเวลา
ป่วยเหรอ เออ เออ
แล้วเราก็พอเรากินพอเราหิวปั๊บเราก็กิน
รีบกิน
หิวปั๊บก็รีบกินมีเวลาสิบนาทีก็ต้องรีบกินห้านาทีก็ต้องรีบกินกินเสร็จปุ๊บบางทียังกินคาคาอยู่ขึ้นเวทีแล้วเขาเรียกแล้ว
เออ เออ แล้วขึ้นเวที ร้องเพลงอีกแล้ว
ใช่
กระชอกออกเลย
ใช่ค่ะมันเลยกลายเป็นแบบกลายเป็นโรคที่เขาเรียกว่ากรดไหลย้อนพอเราเป็นมากๆเข้าเนี่ยช่วงแรกๆก็ยังกินข้าวได้ปกติแต่ช่วงหลังๆเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บแล้วมันอยากจะออกตลอดเวลามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วหลังจากนั้นค่อยมาควบคุมในเรื่องการกินอาหารอย่างเช่นคนที่เป็นเนี่ย
อ๋อ เออ เออ เออ
ไม่ควรกินอาหารหลังหกโมงเย็นเพราะว่า น้ำย่อยเรามันทำงานไม่ปกติแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนการกินใหม่หมดเลยคนก็เลยเริ่มจะเห็นว่าเออทำไมหนูแบบผอมลงทำไมแบบดูตัวเล็กลงเป็นเพราะแบบไปกินอะไรแบบไดเอทหรือเปล่าทำนู่นทำนี่หรือเปล่าไม่เลยคือหนูต้องกลับมาดูแลตัวเองเพราะว่าเราไม่สบาย
อืม อ่าฮะ เออ โชคดีหรือเปล่าเนอะเป็นกรดไหลย้อนนะแล้วแล้วออกมาสวยขนาดนี้
แต่หนูชอบมากนะคนบอกว่าหนูเป็นกรดไหลย้อนแล้วหน้าหนูเลยสวยขึ้น
ไม่ดิมันมันต้องไม่ใช่กรดไหลย้อนอย่างเดียวหน้าถึงสวยพอกรดไหลย้อนปุ๊บทำให้เรากินอะไรไม่ได้น้ำหนักลด
อ่า
พอลดแล้วไงต่อ
ก็ไปฉีดโบสิ
เอ้ยอะฮะ
ฉีดโบท็อก
ตัวน้ำหนักลดแล้วหน้าก็น่าจะตอบแล้วจะไปฉีดทำไม
เอ่อความกามมันก็ยังมีอยู่อะค่ะกามที่มันบานๆอย่างเงี้ยคนก็จะบอกว่าเอ้ยหน้าเรียวขึ้นอะไรอย่างงี้อะไรก็แล้วแต่
อ๋อ โบท็อกนี่ฉีดให้มันเล็กเหรอ
อ่าใช่ใช่ค่ะหลายๆคนก็ไปฉีดแล้วหน้าก็จะเรียวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปฏิเสธยากนะที่บอกว่าดาราไม่ทำ
เออ เออ ยังไงอีกฉีดกรามและอะไร
โอ้ยดั้งนี่ทำนานแล้วค่ะไม่ทำก็หายใจไม่ออกอะค่ะตาไหลรวมกันนะคะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนไม่มีดั้งขนาดนั้นเหรอ
คุณแม่คนอีสานเนี่ยฮะก็ไม่มีดั้งแต่หน้าอย่างอื่นผิวผิวพรรณทุกอย่างโอเค
แต่ดีนะตาสวยไง
ใช่ค่ะตาดีไม่ตาตานี่ไม่ทำนะคะบอกเลยค่ะ
ได้ ได้ตาสวยอยู่แล้วพื้นฐานหงหุ่นองค์เอว แจ๋วหมดแล้ว
คือคือคือหุ่นเนี่ยโชคดีเพราะว่าว่ายน้ำตอนเด็กๆมันก็ช่วยให้โครงหรือหรือ
อ๋อเป็นนักว่ายน้ำด้วยเหรอ
ไม่ค่ะคือหนูเป็นคนชอบออกกำลังออกกำลังกายเล่นเตะฟุตบอลนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือ
อ๋อแล้วบอลตกน้ำ
แยก
เออ
แยกกันค่ะ
อ๋อแยก
แยกกันก็คือเตะบอลแล้วก็มาว่ายน้ำไม่ใช่เอาบอลลงไปเล่นในน้ำหรือเอาน้ำมาเล่นที่บอล
อ๋อ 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 อ๋อ
เราแยกกัน
อ๋อแยกกันใช่ไหม
แยกส่วนกันอย่างชัดเจน
นึกว่าเตะบอลตกน้ำแล้วว่ายเก็บทุกวันเออไม่ใช่
ใช่แล้วก็ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออไม่น่าเป็นคนไหล่ใหญ่
ทุกวันมันก็เลยช่วยให้แบบโครงใช่โครงเป็นแบบ
ปอดด้วยปอดปอดนี่ทำไหมทำ
อ่ะ เออที่ไม่มีคนทำปอดอันนี้ก็ยังอันนี้ยังค่ะ
ไม่ไม่อ๋ออันนั้นไม่ได้ทำอันนั้นเป็นธรรมชาติหมด
ใช่ค่ะ
แค่นี้นะก็อยู่แล้วเนาะ
ใช่มันก็เปลี่ยนนะมันก็เปลี่ยนเยอะอะค่ะคือถ้าพอเราฉีดปุ๊บแล้วถ้ามันลงอะทุกอย่างมันก็ชัดอยู่แล้วมันก็เห็นคือเห็นผลชัดอะค่ะ
โอ้นี่ก็คือหลายสิ่งที่หลายคนจะไม่เคยรู้นะฮะแต่มีสิ่งหนึ่งฮะที่หลายคนก็ไม่รู้อีกเหมือนกันเรื่องของซานิเนี่ยเห็นเธออย่างเงี้ยเธอเธอติดหญิงติดหญิงจริงๆ
ชีวิตเนี้ย เนี่ยสามสิบอะก็ยังไม่มี อีกปีเดียวก็เข้าเลขสามแล้วเนี่ยก็ยังไม่มี
เออแล้วผู้หญิงยิ่งแตะสามสิบนี่เดี๋ยวจะมีลูกยากอีกนะ
แล้วอะ ใช่
มีเลยมีเลย
พี่ว่างไหมล่ะ
โอ้ว่างว่าง โอ้ว่างเลยน้ำหน่อยนะครับ ของซานิเนี่ยเห็นเธออย่างเงี้ยเธอติดหญิงติดหญิงจริงๆและติดหญิงคนนี้มากมายติดมากๆด้วย
ใคร
แม่ซานิไง
<laughs> ไปเอาไปไหนไปกัน
จริงเหรอเนี่ยโตขนาดนี้แล้ว
หนูติดแม่มาก
ติดแม่เหรอแล้วทำไมทำไมพี่เปิ้ลไม่เคยเห็นในสื่อ
สามสิบสามสิบยังนอนกับแม่อยู่เลย แม่หนูเป็นคนขี้อายเขาจะเป็น สุภาพสตรีกุลสตรีคือจะต่างกับหนูลิบลับเลยนะคือจะไม่ทะลึ่งตึงตังเขาจะเป็นคนเรียบร้อย
อ๋อเนี่ยคุณแม่
แล้วก็เวลาตามลูกก็ตามเงียบๆไม่มีใครรู้ว่าเป็นแม่หนู
ใครไม่รู้นึกว่าพวกถือป้ายเอเอฟ
เออพวกถือป้าย เอ เอฟ อะไรเงี้ยแล้วแม่ก็จะชอบไปยืนฟังคนรอบข้างว่าเขาพูดถึงลูกยังไง แล้วก็มาเล่าให้หนูฟังเฮ้ยเขาอย่างนี้ด้วยนะเขาอย่างนั้นด้วยนะอย่างเงี้ยเออทำตัวแบบกลมกลืน
อ๋อ เหรอ แล้วถึงขนาดสนิทกันแบบว่าแยกกันไม่ได้
ใช่ขาดไม่ได้
เหรอ
พี่เชื่อไหมทุกวันนี้หนูนอนตอนกลางคืนน่ะหนูเป็นลูกคนเดียวเดี่ยวเดี่ยวเลย
เออ
หนูเคยคิดว่าถ้าเกิดขาดแม่จะอยู่ยังไง
เออเนอะเหมือนแขนขาดไปข้าง
เหมือนแขนขาดแล้วก็ชีวิตเนี้ย เนี่ยสามสิบอะก็ยังไม่มี
เหรอเฮ้ยนี่สามสิบแล้วเหรอ
อีกปีเดียวก็เข้าเลขสามแล้วเนี่ยก็ยังไม่มี หาได้ ก็บอกแม่แม่ถ้าหนูหาไม่ได้ทำไงแม่บอกแล้วแก่ใครจะเลี้ยงเออเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่มีลูกแล้วไงคือบ้านเราจะเป็นของใคร
เออ เออเริ่มคิดแล้วนะ
เออหนูคิดนะพอมันพอมันเริ่มโตขึ้นมันก็คิดนะแล้วก็แบบจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขาคือมันกลายเป็นขาดไม่ได้แล้วอะ
แล้วผู้หญิง เออแล้วผู้หญิงยิ่งแตะสามสิบนี่เดี๋ยวจะมีลูกยากอีกนะ
ใช่
มีเลยมีเลยพี่ว่ารีบมีเลย
พี่ว่างไหมล่ะ
โอ้ว่างว่าง โอ้ว่างเลย
พี่พี่ว่างไหมพี่ไปหาให้หนูคนนึงสิ
ว่าว่าโอ้ ว่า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 งเลย
เดี๋ยวพี่จูดาว
พอพูดถึงซานิกับแม่เรานึกภาพไม่ออกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราไปดูภาพนี้กันดีกว่ามันเป็นมุมที่น่ารักมากๆแล้วก็เชื่อว่าน้อยคนมากฮะในประเทศไทยที่จะได้เห็นมุมนี้ของซานิกับแม่ของเขาครับ นี่ นี่วันเกิดใครวันเกิดใครวันเกิดแม่นะฮะเออ
มันกับแม่
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป่าเทียนไม่ดับเนี่ย ฮะ เอาเว้ย ไม่ดับด้วยเอาแม่อธิษฐานแล้วฮะเล่นของสาธุ ขอให้ดับทีเถอะ เออแรงๆเออ เออน้ำลายฮะแม่น้ำลาย เออ อ้าว อ้าวแม่แม่จ๊ะเอาแม่ <laughs> ดูอ๋อ ดูลูกเขาเล่นนะดูลูกเขาเล่นแม่ก็เชื่อนะ เออ เหมือนแกล้งเด็กยังไงวะเนี่ย เอาว่าอีกทีหนึ่งเชื่อเหลือเกิน เอาไม่ดับอีกแล้ว แม่บอกเป่าเองแล้วกันเธอ เล่นเล่นกับแม่นะฮะแม่
ชอบหนูชอบแกล้งแม่
แม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออก็ยังวัยรุ่นอยู่นะยังวัยรุ่นอยู่เห็นบอกว่าเรื่องแม่ขับรถนี่
ห้าสิบสี่ ค่ะ อืมโอ้ยคือเขาอะเพิ่งมาหัดขับรถเพื่อที่จะช่วยจะช่วยแบ่งเบาหนูก็เริ่มมาขับรถเรียนปีหนึ่งปีที่แล้วคือแรกๆเนี่ยไปจ่ายตังค์เรียนขับรถแล้วก็กลัวไปเรียนอาทิตย์หนึ่ง
อืม อืม อ่าฮะ
แล้วแบบเรียนไปปั๊บใจใจห่อเหี่ยวใจท้อกลับมาบอกหนูว่าขับไม่เป็นหรอกหนูบอกไม่ได้
เออ
จ่ายไปแล้วคอร์สหนึ่งยังไงก็ต้องเอาให้จบ
แล้ว
ทำให้เป็นก็ขับเป็นแต่ว่าเวลาคนขับรถเนี่ยเขาก็จะเวลาจับพวงมาลัยเขาก็จะสาวกันอย่างนี้ปกติเวลาพอมันรถมันคืนที่มันก็
ก็มันจะคืนไปเอง
มันก็จะคืนไปเอง
อ๋อ
คราวนี้คนที่ขับรถใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเป็นโรคเกร็งจนปัจจุบันนี้เขาก็ยังเกร็งอยู่เวลาเขาเลี้ยวรถเนี่ยเขาก็จะอย่างเงี้ย
เออ สาวเออ
ค่อยๆจับ
เออ
แล้วเวลาคืนก็ ไม่ทันไม่ทันพวงมาลัยแล้วหนูจะเห็นทุกครั้งหนูก็จะตลกขำเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าคือทำเหมือนหุ่นยนต์อะ
<laughs> เออเหรอ เออ
แม่จะไปทางนู้นอย่างเงี้ย
เออเออเออ
หรือแบบเวลาจะแบบเปลี่ยนเลนหรือจะย้ายเลนอย่างเงี้ยเปิดไฟเลี้ยวปั๊บแล้วเลี้ยวเลยแล้วไปเลย
มนุษย์ป้าเลยนะ
มนุษย์ป้า
เหรอ
หนูเนี่ยมีวิธีหนึ่งที่บอกว่าพอเขาเริ่มขับรถเนี่ยหลับใส่เลยคือหนูไม่อยากมองเพราะมันเครียด
เออ
คือเราอ่ะเป็นคนที่ขับรถเป็นมานานแล้วอย่างเงี้ยพอเราเห็นเขาทำอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยตายก่อนดีกว่า
เออ โหย
นอน
พอจะเลี้ยวแล้วค่อยเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยว
อ่าเขาจะบอกอย่างนี้เลยเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนเลน
ง่าย
แล้วเป็นคนชอบเปลี่ยนเลนเยอะมากเพราะคือรถติดก็จะคิดเฮ้ยรถติดจริงไหมนี่ก็เปลี่ยน
เออ มันมีวิธีแก้นะหาสติกเกอร์แปะท้ายรถ
ว่า
อย่าตามกูนะ
<laughs> อ๋อเดี๋ยวนี้มือใหม่หัดขับมันไม่มีผลแล้วใช่ไหม
จริงๆนะ เออมือใหม่หัดขับไม่รู้เรื่องอย่าตามกูนะอันนี้กูเตือนแล้วนะ
เออ <laughs>
กูไม่รับผิดชอบนะ
แต่ก่อนเขาชอบด่าหนูคนขับรถเนี่ยจะเป็นพวกประเภทแบบว่ารถติดแล้วชอบอารมณ์เสียไอ้ มึงจะเว้นที่ครับเหรอ
เหรอ
เงี้ยอันนี้มีดูดเสียงโดยอัตโนมัติด้วย
เออไม่ต้องดูดนะเมื่อกี้ได้ยินชัดเลย
ดูดดูดให้รายการ <laughs> อย่างเงี้ยแล้วก็จะด่าเขาก็จะแบบว่าอุ้ยทำไมปากจัดจังเลยสมัยเขายังขับรถไม่เป็น
เออ เออ
ปัจจุบันนี้ขับรถเองมึงเว้นที่ไว้ปลูกต้นไม้เหรอ
อือฮะ
คือด่าเอง
เหรอ
ด่าเองหนูก็แบบแม่
ทั้งทั้งที่ที่ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลย
แล้วเลี้ยวเลย
ไอ้ข้างหลังดีบบีบแปรปีน
ใช่
บีบฮับ
<laughs> ใช่ทำอย่างนี้เลย
เออ ขับอีกบีบอีกมึงไม่อ่านสติ๊กเกอร์เหรอ
<laughs> เออเป็นจริงๆ
เออ เออ
แล้วหนูแบบคนนั่งข้างๆมันเครียดไงมันแบบไม่อยากดูหนูหลับเลยหลับใส่อะไรอย่างเงี้ย
นั่นเลย เออ
มีครั้งหนึ่งหนูไปทำงานตอนเช้าก็ไปทำงานกับเซตเพื่อนเพื่อนมาช้ากว่าหนูประมาณสิบห้านาทีพี่เปิ้ลแม่จะขึ้นไปจอดรถวนคือจอดง่ายมากรถโล่งที่จอดโล่งไม่มีใครหนูมาถึงตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าเพื่อนหนูที่มาสายอ่ะแปดโมงห้านาทีอ่ะขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วแต่แม่ยัง
เออหนูยัง ยังจอดอยู่
จอดยังไงวะ จอดเข้าซองเนี่ยนะ
พี่งงไหมคือถนนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วต้องขึ้นมาจอดเป็นเป็นเป็นแนวแบบนี้
เออ เออ
เขาเนี่ยนะจะต้องวนไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็
เออฮะ
เฉียบหัวเข้ามาแต่ถ้าเป็นคนขับรถเป็นก็คือเดินหน้าไปปุ๊บแล้วถอยเลยเอออีเพื่อนหนูอ่ะแปดโมงห้านาทีอ่ะตึ๊บปุ๊บขึ้นเลย
ปึ๊บ แล้วถอยหลังเลย เออ
ของหนูว่าเจ็ดโมงสี่สิบห้าฮึบ
เออ
ฮึบ
เข้าวนออกกลับอีกเออึเออเออ
ฮ บอยู่อย่างเงี้ย หลังๆหนูก็เลยปล่อยเขา
สติกเกอร์ทำเพิ่มอีกอันหนึ่งกูจะวนมึนไหมละมึง
ว่าว่า <laughs>
<laughs> ติดไว้หมดแม่เป็นคนยังไงติดไปให้ทั่ว
เออวิพี่มีความคิดที่ดีมาก
แล้วเวลามีใครมาด่าเราก็ลงไปชี้เลย คุณไม่เห็นเหรอคะ
สติกเกอร์บอก
เออสติ๊กเกอร์เขาก็บอกไว้หมดด่าทำไมล่ะคะ
เออแล้วก็ข้อสุดท้ายคืออ่านให้รอบคัน
อ่าน
คือเยอะมากคือกูจะไปทางไหนกูมีสติกเกอร์หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็คือแบบโอเคสบายใจมีมีเขาคอยขับรถมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคือเป็นคนที่แบบหนูอยู่ด้วยได้แล้วหนูก็สนุกเพราะหนูชอบแกล้งเขา
เออ เออเออ อ่าฮะ พี่ว่ามันเสี่ยวมากกว่านะจ้างคนขับรถดีกว่าจบดีกว่านะ
<laughs> แม่บอกว่าเนี่ยถ้าจะจ้างคนขับรถเอาเงินมาจ้างแม่ดีกว่า
โอ้ยน่ากลัวกว่าอีก
เอออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจ้างแม่นั่งเฉยๆดีกว่ามั้ง
<laughs> แต่
เออกอดหนูเป็นเบลดีกว่า
แต่เขาก็เก่งเขาก็เก่งแล้วอะไรอย่างงี้เออเริ่มเก่งแล้วเออมีเวลามีใบใบที่แบบทำผิดกฎจราจรส่งมาอย่างเงี้ย
อ๋อเริ่มเก่งแล้วนะ เออ ใบสั่งใบสั่ง
เออเขาก็ถามว่าเขาผิดตรงไหน
อ่า
เขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วแต่เขาไปในทางที่มันไม่ใช่เส้นป่าคือถ้าเส้นป่าพี่พี่แซงได้เลยถูกปะพี่ไปได้เลยแต่ถ้าเส้นทึบ
แซงได้เลยเออ ห้ามแซง
อ่ะเขาไปเส้นทึบเขาถามว่าผิดอะไร
แล้ว อ๋อถ้าอย่างนั้นพี่แนะนำให้ติดสติกเกอร์อีก
ว่า
อีกใบเดียวใบสุดท้าย
นี่นี่คือนี่คือจะท่วมแล้วนะ
ใบนี้ใบสุดท้ายเลย
ติดว่า
ติดใหญ่ๆเลยติดว่ารถแม่ซานิ
อ๋อแต่แต่ที่เขาดูหนูวันนี้ใช่ไหม
แค่นั้นน่ะ ใช่หลังจากที่ดูวันนี้ปุ๊บนะแล้วติดไว้เลยแม่ซานิขับเท่านั้นแหละคนเบรกกันเอียด
<laughs>
แล้วแล้วหนีโอ้ย
เออ
รถโล่งเลยนะ
รถโล่งแล้ว
มีรถแม่ซานิวิ่งมาแนว
<laughs> เออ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 หนูชอบ
แหมซานิเอกมัยรถโล่งๆนะ
คือรถคือรถข้างๆที่อยู่สี่เลน
แหม
หนีหมดเลย
แหวกไปเลยห่างคนละเลนเลยอ๋อมีป้ายรถแม่ซานิอยู่ข้างหลังนี่เองความน่ารักของแม่เขานะฮะนอกจากคนที่สนิทกับซานิที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะยังมีอีกตัวหนึ่งที่สนิทกับซานิมาก
เออ เออ ค่ะ เออเรียกเป็นตัวเลยเหรอคะ
มันคืออะไรที่ต้องนอนกับเขาทุกวัน
มัน โอ้ ตุ๊กตา
ลิงเน่าฮะ
ครับผม
คนอะไรสนิทกับลิงเน่านี่นี่นี่ตัวนี้
คุย
ก็น่ารักดีอะทำไมเรียกมันลิงเน่าอ่ะ
มันเน่ามากพี่เห็นแขนข้างนึงมันขาดไปแล้วแขนที่เกากีตาร์แขนขาด
ตายแล้วโหแม่ซานิทำไมใจร้ายวะขับรถทับลิงเน่าฮะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขาดเองเหรอ
หนูดม
ดมจนลิงแขนขาด
ใช่ดมตั้งแต่เด็กๆอายุเท่าหนูเลยค่ะก็คือหนูเกิดก็คือมีตัวนี้เลยแล้วก็ติดแล้วก็ติดกลิ่นถ้าเอาไปซักก็รู้เอาไปทำอะไรก็รู้ก็คือแบบต้องเป็นกลิ่นเดิมของหนูไม่ได้ห้าม
ถึงทุกวันนี้ แต่มันดูเหมือนใหม่นะแต่นี่คืออายุนานยี่สิบกว่าปี
นาน ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากนี่ก็คือทั้งชีวิตของเธอ
ค่ะ
คนสนิทก็มีแม่กับลิงเน่าเนี่ยแหละ
แม่กับลิงเน่า
เออถามถึงอีกอันหนึ่งฮะผลงานเพลงแต่ก่อนนี้เนี่ยตอนที่ประกวดร้องเพลงเพลงแรกของของซานิเนี่ยคือเพลงอะไร
อืม ไม่รักดีของพี่อุหฤทัย
และเพลงเสียคนไหม
ฮะ
ร้องเพลงในผับเพลงเสียคนไหมคือทีมงานจะให้พี่ถามว่าแต่ก่อนร้องเพลงในผับเนี่ยมันทำให้เราเสียคนไหม
อืม
เข้าใจไหม มันเป็นความโง่เง่าของพี่ เสียคนไหมนี่คือไม่ใช่ชื่อเพลงแต่เป็นคำถามว่าในในผับมันเป็นที่อโคจรใช่ไหม
อืมไม่ใช่เพลงเนาะ เออ
แล้วเราอาจจะต้องนุ่งนุ่งสั้นจีสติง
เออ
ที่
อันนั้นไม่ใช่นักร้องผับนะน่าเป็นอันที่พี่ไปดู
ไม่ อ๋อ อย่า
ดูบางทีดูแล้วก็เสียบแบงค์มั่งอะไรมั่ง
อุ้ยอย่าพูดดิ
เหรอ
อุตส่าห์ภาพลักษณ์ครอบครัวอยู่
<laughs>
โอ้โห
เออ
แล้วไง
ไม่เสียนะแต่ว่าด้วยความเป็นวัยรุ่นเนี่ยคือหนูกล้าบอกว่าสังคมกลางคืนมันมีทุกอย่าง
เหล้า
ยาเพื่อนไม่ดีมีหมดมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอยู่กับอะไรมากกว่า
เออฮะเราจะเลือกหรือเลือกยาหรือเลือกเพื่อนไม่ดีต้องเลือกเอาสักอย่าง
หนู ใช่หรือเลือกเพื่อนแฮ่ ไม่เอาซิ ไม่เอาสักอย่างแต่ถามว่าความเป็นวัยรุ่นเนี่ยเคยไหมเคยลองไหม
เอออ๋อเหรอ เออ
เคย
ใช่เหมือนพี่อันนี้พี่ก็สารภาพพี่ก็เคยลองยา
ยาอะไรคะ
พี่อยากรู้เหมือนกันว่ามันชักมดลูกได้จริงหรือเปล่า
อันนั้นมันว่าจากบนโลก
เอะเอะ เออตอนหลังเขาเขียนว่าไว้สำหรับคนที่มีมดลูกเท่านั้น
ใช่
เออ
พี่มีมดเอ็กไม่ต้อง
พี่ก็ตาย ไม่ต้องใช่ไหมมีแต่มดเอ็กอืม
ค่ะ <laughs> ด้วยความเป็นวัยรุ่นอ่ะมันต้องเจอหมดแหละคือหนูหนูลองเพื่อเพื่อที่จะได้รู้จักมันเพราะหลังจากที่เรารู้จักมันแล้วอ่ะเราก็แค่ไม่สนิทกับมัน
อืม อ๋อ
เด็กวัยรุ่นบางคนเงี้ยคือเห็นเพื่อนแบบชอบพูดแบบเฮ้ยลองดูดิอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ลองไม่เก๋าเลยถ้าคุณมีเพื่อนแบบเนี้ยหนูว่าอย่าคบเพราะมันไม่ได้พาไปในทางที่ดีความเก๋าไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้ของพวกเนี้ย
เออเออ อืม เออ
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกเนี้ยใช้ให้มันประสบความสำเร็จอะถ้าคุณเป็นคนนั้นได้เนี่ยคุณเก๋ากว่าไอ้เรื่องแบบนั้นเยอะซึ่งเด็กวัยรุ่นมันก็จะมีบ้างที่แบบพอเราไปเจอกลุ่มเพื่อนอ่ะเอาอย่างง่ายๆมีแก้ววางอยู่หนึ่งแก้วเพื่อนแค่พูดว่าแบบคือเราไม่ไหวแล้วอะเราโอ้โห
อืม อืม หมดแก้วหมดแก้วดีวะมึง
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไม่ได้นู่นนี่เพื่อนบอกเฮ้ยยุงไข่แล้วแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเรายอมไม่ได้เราก็ ต้องยังไงก็ต้องกินให้หมดแก้ว
เหรอพี่ก็เคยโดนท้าอย่างนี้นะเฮ้ยยุงไข่ในแก้วแล้ว
แล้วพี่ทำไง
พี่ตอบคำเดียวเลย
ว่า
ยุง เหรอ
<laughs>
ไข่ในเหล้าอ่ะ เออจริงว่ะเปิ้ลพูดมามีเหตุผลยุงไข่ในเหล้าไม่ได้มันต้องไข่ในน้ำเน่า ใช่ป่ะ
เดี๋ยวคนกินเหล้ามีสติคิดกันขนาดนี้เลยนะ
ก็จริงอ่ะไข่ในน้ำเน่าแต่ถ้ายุงไข่ในเหล้าได้แสดงว่าเหล้าเนี่ยเน่ายิ่งกว่าน้ำเน่าอีกนะ
ไข่มันมันไข่ไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ไง
นี่ถ้าพระพระพยอมอยู่นี่พระพยอมตบมือให้พี่เปิ้ลแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เออ เจริญพร
ไม่ใช่
เจริญพรอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ เออไม่ใช่
เออ เออเออนะ
คือเราเป็นวัยรุ่นอ่ะเนาะเราก็แบบเวลาเวลาเด็กๆมาบอกว่าเอ้ยพี่แบบชอบพี่จังเลยชอบสไตล์พี่นะเนี่ยพี่สักหนูก็อยากไปทำนะอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่หนูบอกวัยรุ่นทุกคนทุกครั้งเลยนะร่างกายมันเป็นของคุณก็จริงแต่สิ่งที่คุณอยากจะทำนอกเหนือจากนั้นเนี่ยขออนุญาตพ่อกับแม่ก่อน
แล้วที่สั่งนี่คือขอพ่อขอแม่แล้ว
ถูกต้องค่ะขอมาเจ็ดปีพี่เปิ้ลเจ็ดปีจริงๆ
แล้วทำไมเขาถึงอนุญาตมาปีที่เจ็ดถึงอนุญาตให้
เพราะหนูประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนและทำงานแล้ว
อ๋อสอบได้เกรดสี่ปุ๊บแม่ให้สักเลยลูกสักสักเลย
คือหนูคือ
นี่เหรอ
คือหนูใช้เวลานานมากคือหนูทำงานที่เป็นเคเบิลด้วยใช่ไหมคะ
เออ
แล้วก็ทำงานผับด้วยและเรียนจบตารางงานของหนูเนี่ย
มันเป๊ะหมด
มันเป๊ะหมดคือเจ็ดคือเจ็ดวันหนูหนูเล่นผับเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ที่
ได้อย่างที่เราขอพูดไว้ เออ
คือคืนหนึ่งต้องมีแล้วหนูก็ต้องวิ่งอย่างเงี้ยตลอด
เออ
เงินเดือนหนูก็มีได้จากตรงนี้ทิปก็ได้เงินเดือนจากเคเบิลก็ได้แล้วก็เรียนจบโดยเกรดเฉลี่ยสามกว่าเจ็ดปีนะคะกว่าหนูจะขอได้
อืม โห โห ผู้ผู้หญิงแบบนี้ทำไมไม่มีผู้ชายมาขอเป็น วะ
มี
เฮ้ยจริงเหรอมีมีคนมาขอเป็นสามีแล้วเหรอ
หนูจะหนูพูดหนูพูดที่นี่ที่แรกเลย
จริงเหรอใครอ่ะ บอกได้ไหม
เอ่อเป็นเป็นรุ่นพี่อายุห่างกับหนูประมาณสิบเอ็ดปีคบกันมานานมากและก็ขอแต่งงานแต่หนูขอเลิกเขาวันที่เขาขอแต่งงาน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ซานิเคยมีผู้ชายมาขอแต่งงานแล้วแล้วผลคือ
ขอเลิก
ขอเลิกเขาณวันนั้นเลยโหโคตรสวยเลยลูกนี้คบไปเรื่อยๆดีกว่า
ในในในใช่ค่ะ <laughs>
เฮ้ยทำไมใจร้ายอย่างเงี้ย
คืออย่างแรกอะหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในความมั่นคงของการเป็นครอบครัวอยู่แล้วเป็นทุนเดิมตั้งแต่เด็กๆนะหนูหมายถึงตั้งแต่เด็กๆเพราะหนูไม่เคยเจออะไรที่แบบว่าเป็นเรื่อง หอมหวานสำหรับการการแบบอยู่ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่า
การมีครอบครัว พี่ก็ไม่เคยมีนะ
มันไม่จำเป็น คือคือหนูเข้าใจนะว่าแบบแต่แต่ละคนก็จะคิดต่างกันแต่สำหรับตัวหนูเงี้ยเหมือนเหมือน
รู้สึกถ้ามีแล้วมันจะ ล้มเหลวหรืออะไร
มันเหมือนแบบชีวิตหนูมันยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรที่หนูอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งต่างกับเพื่อนหนูบางคนเพื่อนหนูแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาขอแต่งงานแต่งดิ
เออ เออ
เฮ้ยชีวิตดีนะเว้ยจะมีใครแบบขอแต่งงานกันอย่างงี้เปล่าวะ
แล้วไปบอกเลิกกับเขาในวันที่เขาขอเราแต่งงานอย่างนี้เขาไม่ไปกระโดดให้รถทับตายเหรอ
ไม่เขาก็ทนอยู่ไม่ได้แบบสามเดือนที่เขาแบบ คือจะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะว่าหนึ่งเขาอายุเยอะกว่าหนู
เหรอ เออ
เขามีทางที่เขาจะไปได้ดีกว่านี้ในในความรู้สึกหนูตอนนั้นเพราะหนูยังไม่ได้เป็นเอ
น่าสงสารเขาอะ
เอฟ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถามว่าสงสารไหมก็สงสาร
สวยอะไม่น่าพลาดขอผู้หญิงแต่งงานเลย เลยโดนผู้หญิงคนที่เรารัก
หนูหนูก็ขอขอเลิกบอกว่าพี่เราเลิกกันเถอะก็เลยแบบคือพอพอขอเลิกเขาด้วยความที่เรารู้สึกว่าชีวิตเรามันยังไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการเรายังแบบอยากอิสระเรายังแบบอยากทำนั่นทำนี่ถ้าเกิดเราแต่งงานมันจะมีข้อกฎเกณฑ์ในชีในชีวิตอะข้อกำหนดเยอะมากซึ่งแบบ
เออ อ๋อ แล้วแล้วเราจะอดทำในสิ่งที่เราฝันนะ
เรายัง ใช่
นั่นกี่ปีมาแล้วนะ
สิบสิบสิบกว่านะคะ
สิบกว่าปีมาแล้วเวลาผ่านไปทำให้คนเปลี่ยนถ้าวันนี้เขากลับมาขอให้เราแต่งงานอีก
ใช่
ซานิ จะแต่งงานกับผมหรือไม่
ไม่อะ
เอ้ย อะไรวะ อีกแล้วเหรอ สิบปีผ่านไป
ก็เหมือนเดิมความคิดไม่เปลี่ยนเลยอะแต่เพื่อนหนูบอกว่าเพราะมึงยังไม่เจอคนที่ใช่
ถูกต้อง
หนูถามคนที่ใช่ของมึงเป็นไงวะก็คือแบบพอมึงคบปุ๊บอะเดือนแรกมึงก็อยากแต่งงานกับเขาแล้วกูไม่มี
เฮ้ย
กูกล้าพูดตรงนี้เอาทำสติกเกอร์ให้หนูด้วย
<laughs>
กูไม่มีกูไม่เคยมีความรู้สึกนั้นในชีวิตมาก่อน
เออเออ ภรรยาพี่ก็เคยพูดอย่างนี้นะว่ากูจะไม่แต่งงาน พอเจอพี่เปิ้ลเท่านั้นแหละ แค่อาทิตย์แรกเท่านั้นแหละ
ท้อง
ฮะ <laughs> อะไร
<laughs>
มันจะปฏิสนธิอะไรเร็วขนาดนั้นเราโอ้ยนะฮะโอเค
อ๋อ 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 อ๋อพี่เปิ้ลเป็นคนดีไง
อ่ะ น่ารักมากนะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวหลายๆเรื่องนะฮะที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยที่เรายังไม่เคยได้รู้จากปากของเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณแม่ที่น่ารักของเธอสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่ท้ายรถของคุณแม่ของเธอแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของความรักของเธอนะฮะเปลี่ยนเถอะนะสิบปีผ่านไปแล้วรับรองวันหนึ่งซานิจะต้องเปลี่ยนคำพูดนี้และนี่คือทั้งหมดนะฮะของผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เรียกตัวเองว่าซานินะครับเป็นซานิที่น่ารักมากและผู้ชายคนไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาแล้วคิดจะมาขอแต่งงานครับไม่ต้องกลัวครับเพราะสิบปีมันผ่านไปแล้ววันนี้เธออาจจะมีอะไรแปลกๆมาเซอร์ไพรส์กับผู้ชายที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเธอได้ทั้งหมดสีสันของเธอมากมายเหลือเกินครับกับผู้หญิงคนนี้ที่เรียกว่าซานิครับผม